คุณผู้ชมครับวันนี้มาที่บ้าน ขบวนเขาแห่สวยงามมากเลย ขบวนแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับแล้วก็มี เอ่อโปรยทานด้วย โอ้อลังการมากเลย นะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศ โอ้ดูสิ เนี่ย เขาโปรยทานด้วยแล้วก็ขบวนแห่ สวยงามมากทีเดียวนี่คือ วัดสว่างอารมณ์นะเอ่ออำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ขบวนเขาไม่ได้แห่ช้างนะเขาแห่เป็นรถนะครับ โอ้ดูเขาโปรยทานนะครับ ดูสิ โอ้โหสุดยอดเลย ท่านผู้ชมดูสิ หน้าเขาโปรยทาน ผู้คนเยอะมากเลย นั่น เห็นไหม ขบวนแห่รอบหมู่บ้าน แห่มา เพิ่งมาถึงวัดท่านผู้ชม โอ้สิบกี่องค์ไม่รู้ขบวนยาวมากเลย อืม ขบวนแห่ยาวมากท่านผู้ชมยาวมากเลยไม่รู้ เขาแห่รถนะครับขบวนแห่ โอ้เขาโปรยทาน <laughs> เลยกำลังจะเข้าวัดนะผู้ชม โอ้ขบวนยาวมากเลย ขบวนยาวไปนู่นเลยอย่างมีรถแห่ด้วย ตอนนี้ก็กำลังกันให้ขบวนเข้าวัดนะครับ ตอนนี้ผู้คน ที่ มาร่วมบุญก็เยอะแยะทีเดียวหนาแน่นมากเลยคึกคืนคึกคักมากๆเลย นะครับส่วนด้านในก็เวทีหมอลำกำลังตั้งอยู่ตอนนี้กำลังจัด พี่น้องเจ้าหน้าที่กำลัง จัดระเบียบรถที่จะเข้ามานะครับ เสียง รถ มาเยอะเลยน้องคนนี้ ดูสิ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดระเบียบ เพื่อที่จะให้รถทยอยเข้าไปในวัด ดูสิ ผู้คน เยอะมากเลย ครับ คึกคักมากเลยแห่นาคอันนี้รถ บรรทุกนาคท่านผู้ชมนั่นโหดูสิ โอ้ โอ้ ตลกมากเลย ดูสิ นานาคมา โอ้โหสนุกก็ดูสิ ดูสิ คึกคักมากเลยท่านผู้ชม ลองดู ไปแล้ว พี่น้องเยอะมากตอนนี้ขบวนเข้าวัดแล้วล่ะ นี่คือบริเวณหน้าวัดนั้นผู้ชม เจ้าหน้าที่กำลัง เอ่อ เข้ามาแล้ว ข้างหลังจะเป็นรถแห่ปิดท้ายท่านผู้ชม โอ้ มาแล้ว
รถเลี้ยวนะครับรถเป็นรถเลี้ยวนะครับ
สุดยอดเลย นี่ โปรยทาน ด้านหลังก็จะเป็นขบวนรถ แห่ปิดท้าย โอ้โห คึกคักมากเลยท่านผู้ชมจ๋า วัดสว่างอารมณ์เด้อด้านในจะเป็น เจ้าที่กำลังจัด ระเบียบนะครับ อืม นี่ไง โอ้พุ่มดอกพุ่ม ด้านหลังรถแห่ท่านผู้ชม นาคมาแล้ว ขบวนอยู่ทางด้านโน้นท่านผู้ชมอยู่ไกลมากเลย อันนี้ ขบวนนาค มาแล้ว นี่คือบรรยากาศที่การแห่นาครอบหมู่บ้านของวัดสว่างอารมณ์นะครับผมตำบล บ้านโพนหาดนะครับ นาค ด้านหลังจะเป็น รถแห่มาแล้ว ไปแล้ว เจ้าหน้าที่ดูแล อำนวยความสะดวกคนเยอะมากเลย อ๋อ โอ้ขบวนโปรยทานมาด้านนู้นอ่ะ เนี่ยผู้ชมมา ร่วมบุญกันเยอะ โอ้นั่นน่ะโปรยมาแล้วโปรยทาน โอ้โห เยอะเลย โอ้โห สุดยอดเลย สนุกมากเลยผู้ชมโอ้โห สุดยอดเลย ดูสิ รถแห่มาแล้ว ไม่ใช่ได้ รถแห่ด้านหลัง โอเค ตอนนี้ก็มี ผู้คนเยอะมากเลยครับผู้ชม โอ้ โอเคนะผู้ชมมีเพลงแล้วขอจบ เนี่ยขบวนสุดท้ายแล้วล่ะ เก็บบรรยากาศไว้เป็นเรื่องกันเด้อ อืมรถแห่ครับ เออนุชารา อะไรอ่ะไม่แน่ใจ ผู้คนเยอะมากเลยนะผู้ชม <laughs> ผู้คนเยอะมากมายเลย โอ้สนุกคลึกครื้น โอ้ นี่คือบรรยากาศของแห่นาค บ้านโพนหาดท่านผู้ชมนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยตำบลดงครั่งน้อยนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็คือ วันนี้คึกคักเขาแห่นาคเพิ่งจบ มาถึงสักครู่นี้เองตอนนี้ขบวนนาคก็เข้าวัดไปแล้วอันนี้ทีม ญาติทีมงานของเพื่อนนาคบ้างนะต่างๆก็ จะมาที่ร่วมแห่กันก็มา ถึงหน้าวัดแล้วก็ รถแห่ก็เพิ่งยุติเสียงลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น เวที หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับคืนนี้ คืนนี้กำลังตั้งเวที
อยู่พ่อใหญ่ลังอยู่บ่มาเด้อ
บริเวณค่อนข้างจะแคบเลยนะครับ ค่อนข้างจะแคบหน่อย
เออพ่อใหญ่ลังพ่อใหญ่หยังอีกก่อน
เพราะว่า
พ่อใหญ่เมา
บริเวณไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างหรอกนะครับแคบ
เออพ่อใหญ่ลังพ่อใหญ่เมา
โอ้
นะครับ
นะครับนี่คือ
เอิ้นหมู่มา
บริเวณงานนะครับ
เอิ้นหมู่มานาคเหลือผู้เดียว
ตอนนี้มีพี่น้องมาปูสัตว์ปูเสือ
ครบแล้วบัด เหลือสองผู้
จับจองที่นั่งไว้แล้วล่ะ
นะ
เพราะว่า
นาคมานั่งน้ำหมู่
หมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับตอนนี้กำลังตั้งเวทีอยู่
สองนาคพุ่นอยู่พุ่น มาพี่มาพี่นาคเอ้ยนาคนาคพี่พี่พี่
เนี่ยคือพิธี
มาพี่นี่นี่มองพวกเจ้าอยู่พี่
บวชนาคนะครับ
แม่ออกไปนั่งไฟพุ่นก็ได้เก้าอี้ว่าง
เนี่ยคือบริเวณ
ผ้าป่าต้นที่หนึ่งเป็นของ
งานบริเวณวัด โอ้
ครอบครัวของคุณ
นี่เป็นผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
คุณจักรีและคุณลำไยจากจังหวัด กรุงเทพมหานคร
เป็นเอ่อทำบุญตรงนี้ก็คือ
สวดๆเลยนะครับ
เอ่อ
ลูกหลานมีความเพียรพานะพยายามเด้อ
ลอยฟ้า เดี๋ยวจะทำบุญด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ยังได้สร้างบาปมามาได้
ถ้ามาทำบุญ
ต้นที่สองของพี่น้องจังหวัดระยองนำโดยคุณ
คือ ก็จะดึงไปทางนู้นเรียกผ้าป่าลอย
บัวศรีกาลเกตนะครับจากจังหวัดระยองสวดๆนะครับ
เอ่อผ้าป่าลอยฟ้าท่านผู้ชม ผ้าป่าลอยฟ้า
ต้นที่สามเจ้าของบ้านมา
นี่คือบริเวณ
ต้นที่สี่กับบ้านมา
วัดค่อนข้างสถานที่มันไม่ค่อย
ต้นที่หากำลังอุ้มมา เออ
ไม่ค่อยเอ่อ
มีสามต้น
กว้าง
โอ้เป็นคณะเดียวกันเป็นบ่
พื้นที่แคบหน่อย
คณะเดียวกัน ลูกหลานนี้อองที
นะครับ
จากจังหวัดไหน มาจากกรุงเทพ สาธุจังหวัดชลบุรีกับกรุงเทพ
ก็ร่วมทำบุญปิดทองได้ในนี้
น้องบุรีรัมย์ลูกหลานไม่ได้ออก
ครับก็จะ
ลูกหลานผู้อื่นไปไหนมากเกี่ยวกันมาหรอ
มาร่วมทำบุญ
เออ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เออมามาออกมา
สุดลูกเข้าไป ปิดทองกันแล้วกันเนาะเดี๋ยว
ไม่พยายาม ผมว่าสีผ้าไหวพระรับศีลตอนไม่ได้ที่ตรงนี้
อีกสักครู่หนึ่งลูกจะมาปิดทอง ร่วมทำบุญกับวัดด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับพระอุโบสถ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณพญาทวีพนุเขตจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ตอนนี้ทำพิธี
เชิญครับ
กำลังเริ่มแคบมากนะครับบริเวณภายใน สถานที่งาน ตอนนี้ทางพิธีกำลังจะเริ่มภายในนะครับ
ครับ
เนี่ยมาจองไว้แล้ว พี่น้องที่มาชม หมอลำ
เอาไตพอยังไตเฮา
เอ่อทำนองขอนแก่นนะครับประถมบันเทิงศิลป์ ตอนนี้กำลัง ตั้ง เวที อยู่นะครับ หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์นั่นเอง รถแห่คงจะหมดเวลาชั่วโมงแล้วมั้งเงียบเสียงไป นะครับผม เสียดายนิดหนึ่งที่คับแคบไปหน่อย บริเวณงาน ค่อนข้างจะ แคบขนาดทีเดียว ตอนนี้ทางด้านหมอลำก็ยัง เร่งนะครับ ตั้งเวทีด้านนอกนั้นคืออะไรเขาเปิดเสียงเพลงอยู่ไม่แน่ใจว่าจะมี รถแห่หรือไม่เนาะเสียงดัง โอเคท่านผู้ชมอ่ะเนาะ รถแห่จริงๆด้วยแหละ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ นะครับ ผู้คนคึกคักมากเลย เจ้าหน้าที่ก็ รถแห่อีกเหรอ โอเคท่านผู้ชม เนาะ โอเคนะชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับค่ำคืนนี้ก็มาเรียกมาเที่ยวชมหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ